ทุกคนครับ ตอนนี้เรื่องใหญ่แล้วนะครับ M7 โดน nerf เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าทำไมผมเป็น main M7 แต่ผมต้องยิ้มวะ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ M7 เนี่ยโดน nerf ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ย M7 อ่ะมันโดน nerf อะไรไปบ้างนะครับ แล้วมันส่งผลยังไงนะครับ วันนี้ไม่มี gameplay ให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะมาเจาะลึกดูคลิปนี้จบนะครับ เข้าใจเลยว่า M7 เนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยจุดยืนของเขาอยู่ตรงไหนนะครับ และสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่า แล้วยังมีจุดเด่นของเขาเนี่ยยังอยู่ครบไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมบอกแบบหมดเปลือกเลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็น main M7 ไม่ค่อยได้ศึกษาข้อมูลนะครับ มาดูช่องนี้ช่องเดียวจบนะครับ รู้ทุกเรื่องโหจะรั่ว นี่ยังไม่กดติดตามอยู่เนี่ย โอ้ยใจร้ายเกิน ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ จะได้มาฝากข้อมูลแบบนี้บ่อยๆนะครับ แล้วก็คลิปสนุกๆ และมีสาระให้กับทุกคนอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ คลิปนี้ขอสักประมาณเจ็ดไลค์แล้วกันนะครับ กดไลค์เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ ร้าน Over Top Up แหล่งรวมการเติมเกมที่โคตรจะคุ้ม มีหลากหลายเกมที่ให้ทุกคนเลือก รับประกันความปลอดภัย แฟนเพจ Facebook มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน พร้อมทั้งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า ห้า ปี หากใครสนใจ search ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับนะตอนนี้เนี่ย M7 มันได้ทำการโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แต่ว่ามันต้องมาเจาะลึกจริงๆนะครับ เพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาก็ได้คิดมาแล้วนะครับว่าการ nerf แบบนี้เนี่ยทำให้ตัว M7 เนี่ยมีจุดยืนที่สมดุลนะครับ ไม่ได้ โอ พี เวอร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้อุบไว้ก่อน อุบอิบไว้ก่อน เอาล่ะเดี๋ยวผมมาพูดจุดเด่นของ M7 ก่อนละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น patch นี้หรือ patch ที่แล้วเนาะ สิ่งที่ M7 นะครับใน patch ที่แล้วมันโกงมากๆนะครับ อันดับแรกเลยนะก็คือเรื่องของ damage นะครับที่สูงนะ และก็ระยะที่ดีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับหลายๆ คนที่เป็นมือใหม่สำหรับสายยิงปืนนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันโกงเนี่ยมันโกงเพราะอะไรนะครับ และทำไม damage เนี่ยมันก็เท่าๆกันนะ แต่ทำไมเนี่ยมันถึงโกงกว่านะครับ จริงๆ ปัจจัยหลักๆเนี่ยคือเรื่องของตัวคูณ damage ร่างกายนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนแล้วกันว่าอันดับหนึ่ง M7 มันโกงเพราะอะไร ทุกคนทราบไหมครับผมว่าเกมยิงปืนเนี่ยมันมีเรื่องของตัวคูณ damage ร่างกายด้วยนะ ตัวคูณ damage ร่างกายเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรายิงอกนะครับ สมมุติว่า damage เนี่ยยี่สิบห้านะครับ ถ้าเรายิงอกเนี่ยก็จะ ยี่สิบห้า แต่ถ้าหากว่าเรายิงแขนนะครับ damage เนี่ยอาจจะเหลือ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้ ถ้าหากว่าเรายิงช่วงเข่าช่วงเท้าเนี่ย damage ก็เหลือ สิบเก้า สิบแปด หรือว่า ยี่สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ครับ จาก damage หลักๆอ่ะมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้ว damage หัวเนี่ยจาก ยี่สิบห้า นะครับก็จะกลายเป็น สามสิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ หรือ ห้าสิบ อะไรแบบนี้เลยนะ ซึ่งอันนี้แหละเขาเรียกว่าตัวคูณ damage ร่างกายนะครับ แล้ว M7 เนี่ยมันโกงในเรื่องของนี้เลยครับ เรื่องของการคูณ damage ร่างกายนั่นเอง ในซีซั่นที่แล้วนะครับ M7 อ่ะคนใช้เยอะมาก พอรู้สึกไหมครับว่าถ้ามันยิงแล้วมัน เอยยิงแล้วมันแรงวะ ไอ้ที่มันแรงอ่ะครับ เวลาเราใช้กระบอกอื่นยิงเนี่ย เราจะยิงช่วงอกอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับ หรือยิงหัวอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน่าจะโปรแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะติดแขนบ้างติดขาบ้างนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยมันก็จะขาดขาดเกินเกินๆนะครับ จะไม่ถึงร้อยนั่นเอง ถ้าหากว่าเรา damage ยี่สิบห้าเนี่ยแต่มีตัวคูณ damage ร่างกายแค่แขนเนี่ยมันจะลดจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่ สิบสี่ นะแค่นิดเดียวนะจากการยิงสี่นัดจะตุยเนี่ยกลายเป็นต้องยิงห้านัดเลยนะครับนี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ตัวคูณ damage ร่างกายเนี่ยเราต้องเช็คดีๆว่ากระบอกไหนโกงนะครับอย่างเช่นกระบอกนี้เลยนะครับผม M เจ็ด เนี่ยมันโกงเพราะว่ายิงอกเนี่ยมันก็ยี่สิบห้านะครับยิงแขนนะครับก็ยี่สิบห้าครับยิงเท้าก็ยี่สิบห้านะครับแต่ยิงหัวเนี่ยจะสี่สิบเจ็ดนะยิงหัวกับอกเนี่ยก็จะเป็นสามนัดนะครับแต่ถ้ายิงระยะนี้เนี่ยยังไงก็สี่นัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะโดนส่วนไหนก็ตามนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าสมมุตินะเป็นเอ่อกระบอกอืมเอาเป็นว่าเอาเป็นคาแล้วกันอ่ะสมมุติว่าเป็นคาสิบห้านะครับยิงช่วงอกนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้านะยิงช่วงเข่าเห็นไหมครับเหลือยี่สิบสองยิงแขนเหลือยี่สิบสองยิงหัวสี่สิบเจ็ดสังเกตเห็นได้ว่าช่วงอกกับช่วงหัวเนี่ยจะเท่ากับ M เจ็ด เลยนะครับ M เจ็ด ช่วงอกเนี่ยก็ยี่สิบห้าเหมือนกันหัวเนี่ยก็สี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับแต่ทำไม M เจ็ด มันโกงกว่าคาสิบห้าก็เพราะว่ายิงส่วนแขนเนี่ยมันเหลือยี่สิบสองครับผมเห็นปะส่วนแขนส่วนขาเหลือยี่สิบสองนะครับมีแค่ช่วงอกกับช่วงหัวที่เท่า M เจ็ด ก็สรุปเหมือนเดิมนะครับว่า M เจ็ด เรื่องนี้ยังโกงอยู่เพราะว่าจะแขนจะขา ยังไง damage มันก็เท่าเดิมนะครับอันนี้ตัวคูณ damage ร่างกายมันยังไม่โดน nerf นะครับนั่นก็แปลว่า M เจ็ด ได้แต้มต่อไปต่อนะครับและส่วนในเรื่องที่สองนะครับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยตัว M เจ็ด นะครับ damage เนี่ยมันจะอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับผม damage ของเขานะจะอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับซึ่ง damage ยี่สิบหกเนี่ยก็เยอะนะครับเยอะมากๆเลยนะคือโอกาสยิงช่วงหัวเนี่ยตุยแค่สองนัดเลยนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ย damage ของมันนะครับก็จะเหลือที่ยี่สิบห้านะครับแต่ถามว่ายี่สิบห้าเนี่ยโกงไหมก็ยังโกงนะครับเพราะว่าเวลาเรายิงในระยะใกล้เนี่ยก็สี่นัดเหมือนเดิมนะครับจำได้ไหมว่ามันสี่นัดนะครับซึ่งสี่นัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แรงอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่า damage เนี่ยมันลดเหลือยี่สิบสี่ก็แปลว่า M เจ็ด ก็ต้องยิงห้านัดใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยยังยิงสี่นัดนะครับโอ้โหเป็นไงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมียี่สิบหกเนี่ยมันโกงยังไงนะมันโกงเพราะว่าไม่ต้องเสริมเรื่องของระยะ damage ให้เยอะนะครับยิงในระยะไกลเนี่ยสมมุติว่า damage เนี่ยมันยี่สิบหกใช่ไหมแต่ว่าพอระยะ damage มันไกลเนี่ย damage มันก็จะลดเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ตามลำดับความไกลอะครับพอมันไกลขึ้นเนี่ยจากยี่สิบหก damage มันลดเหลือยี่สิบห้ามันก็ยังสี่นัดเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับผมความโกงของ M เจ็ด แต่ว่าตอนนี้โดน nerf เรื่องของระยะแล้วนะครับเพราะว่ายิงระยะไกลเนี่ยจะตายยากขึ้นนะครับเนื่องด้วยความเสียหาย damage เนี่ยมันลดลงนั่นเองนะครับผมตอนนี้ M เจ็ด ก็ยิงระยะไกลก็ต้องได้สู้ได้กัดกันบ้างนะครับไม่เหมือนกับตอนเมื่อก่อนที่ยิงระยะไหนมันก็โกงไปหมดนะครับตอนนี้เนี่ย M เจ็ด ยิงได้ดีแค่ระยะกลางแล้วนะครับถ้าไกลจะจัดเนี่ยก็ต้องได้แลกกันบ้างแล้วนะครับผมตอนนี้และส่วนเรื่องของระยะควบคุมการบังคับความเสถียรแม่นยำอะไรแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ที่การแต่งเลยนะครับแต่เท่าที่รู้ตอนนี้นะครับ damage เนี่ยลดไปแล้วนะครับผมส่วนที่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นอัตราการยิงนะครับผมอัตราการยิงก็คืออัตราการลั่นกระสุนเท่าเดิมนะครับแต่ว่าผมจะทำแบบนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเทียบกับคลิปเก่าที่ผมเคยสอนแต่ง M เจ็ด และจะเอาเซตเดิมเลยนะครับมาดูกันว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่าตอนนี้เซต
มัสและ
M เจ็ด เมื่อก่อนที่ผมใช้ก็เป็น เซตอันนี้ไหมมาเดี๋ยวผมจะเทียบแบบตัวต่อตัวเลยนะครับผมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะโอเคครับผมด้านขวาตรงนี้นะครับจะเป็นของเดิมนะครับผมอันนี้จะเป็นของเดิมนะด้านขวานะครับแล้วก็แต่งเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมย้ำว่าแต่งเหมือนกันทุกอย่างนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยที่เห็นนะครับความเสียหายเห็นไหมครับผมจะลดอยู่หนึ่งหน่วยนะครับจาก ยี่สิบหก จะเหลือ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงระยะ โอ้ my god อันนี้ก็เพิ่งเห็นแบบจริงๆจังๆจะๆเหมือนกันนะครับว่าระยะลดไปถึง สิบ เมตรครับ โอ้โห M เจ็ด ยิงระยะไกลยากแล้วทีนี้โอ้โห ทุกคน <laughs> อันนี้ยิงระยะไกลยากจริงแล้วนะครับ เพราะว่าจากระยะ สี่สิบ โดยที่แต่งเหมือนกันนะครับ แต่ลดไปถึง สิบ เมตรนะโอ้โห แล้วก็บอกเลยว่ายิงระยะไกลน่าจะวัดกันยากพอสมควรแล้วแหละครับตอนนี้นะ ระยะน้อยลงนะครับ แล้วก็ควบคุมเหมือนจะลดเป็นหนึ่งนะ เออ อันนี้ไม่รู้ว่าต่างจริงหรือเปล่า แต่ผมแต่งเหมือนกันหมดเลยนะครับ ควบคุมกับบังคับอะจะลดมาอย่างละหนึ่งนะ โอเค อันนี้ก็น่าจะลดจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของความเร็วหัวกระสุนหรือว่าอัตราการยิงเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เท่าที่จะมาสรุปในวันนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ความเสียหายลดแล้วก็ระยะลดนะครับ นั่นแหละครับผมสิ่งที่ผมจะมาอธิบายทุกคนในวันนี้แหละ ถ้าสรุปเลยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ย M เจ็ด โดน nerf เรื่องของระยะหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็โดน nerf เรื่องของระยะ damage สิบนะครับผมโหเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า M เจ็ด เนี่ยยังใช้ได้จริงหรือเปล่า ซึ่ง M เจ็ด เนี่ยโดนลดเรื่องของระยะไปใช่ไหมครับ ผมก็ยังตกใจนะตอนแรกที่ผมแบบเล่นอยู่นะผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม M เจ็ด มันดูเบาๆนะครับ ก็คือพอระยะไกลเนี่ยโอเคมาปั้งสิบเจ็ด นะครับผมช่วงขา สิบเจ็ด และข้อดีของเขาก็คือมันยังแบบตัวคูณ damage ร่างกายมันอยู่ครบนะครับ แล้วถ้าหากว่าศัตรูอยู่ระยะไกลประมาณนี้เนี่ยหรือว่าระยะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับระยะนี้เนี่ยถือว่าเป็นระยะที่ยิงยากแล้วนะครับระยะ ห้าสิบ เมตรเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันยิงกี่นัดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ หก นัด แต่ว่าเมื่อก่อนนะห้านัด ผมคิดว่าความต่างมันอยู่ที่ว่าระยะนี่แหละครับ แต่ว่าพอเป็นระยะใกล้นะ เห็นปะระยะใกล้มันเร็วมากนะครับ ระยะใกล้ก็คือแบบสี่นัดเหมือนเดิมนะ ลากสี่นัดเหมือนเดิมนะครับ มันก็ยังแรงนะครับผม ถ้าผมสรุปเลยนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย M เจ็ด อ่ะมันก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ มันก็ยังใช้ได้นะ แต่เพียงแค่มันไม่สามารถยิงในระยะไกลได้ขนาดนั้นนะครับ โอเค ระยะที่ได้ตอนนี้คือ ยี่สิบห้า เมตรยังยิงได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ผมจะมาดูว่าระยะไหนที่มันเริ่มไม่ได้ละ อันนี้ถือว่าแต่งหน้ายาวมาด้วยนะครับ คิดว่าระยะ สามสิบห้านี่แหละ เออ ระยะ สามสิบห้า เมตรก็ยังสี่นัดนะครับผม แต่ระยะนี้ก็เป็นระยะที่เจอบ่อยอยู่กันอยู่เหมือนกันนะ เออถ้าระยะนี้แบบมันยังดีนะครับผม แต่ถ้าเกินนี้ไปแค่เม็ดเดียวนะครับ ก็ ทำให้ยิงยากลง จากสี่จากสี่นัดกลายเป็นห้านัดได้เลยนะเห็นปะ แค่เม็ดเดียวนะครับ แค่แบบเม็ดเดียวจริงๆนะครับผม จากสี่นัดกลายเป็นห้านัดเลยนะครับ เห็นปะมันจะนานขึ้นนะครับผม เออฮะโอเคก็ถ้าถามผมตรงๆนะครับว่า M เจ็ด ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ผมบอกจากใจเลยนะครับว่ายังใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเทียบนะครับว่าโดน nerf เนี่ยความโหดหายไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าสำหรับผมแล้วนะครับ ผมคิดว่า M เจ็ด เนี่ยความโหดมันหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ M เจ็ด อ่ะมันไม่ได้เก่งอ่าเรื่องของระยะใกล้ขนาดนั้นนะครับ จริงๆพอ M เจ็ด มันระยะใกล้อ่ะบางทีก็อาจจะเจออ่า เอส เอ็ม จี ลูดได้เหมือนกันนะครับ ตูตก ตกใจหมด และระยะที่ M เจ็ด มันเก่งเนี่ยก็คือระยะนี้แหละครับผมระยะ ยี่สิบห้า เมตรถึง สามสิบ เมตรเนาะก็เดี๋ยวผมจะตีไปประมาณเอ่อสามสิบ เมตรแล้วกันนะครับเนี่ยระยะเนี้ยจะเป็นระยะที่ M เจ็ด เก่งมากๆนะครับผมระยะนี้เลยนะครับเนี่ยระยะนี้จะเป็นระยะที่ M เจ็ด มันเก่งนะครับ นี่ ระยะนี้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยใช้ M เจ็ด ไปผิดประเภทนะครับแล้วระยะมันเกินไปนิดนึงนะครับผมแต่จริงๆ M เจ็ด อะหลายๆคนก็ยิงไกลเหมือนกันนะแล้วถ้าระยะมันไปไกลแค่เนี้ย มันต่างกันนิดเดียวเองนะ แต่เมื่อก่อนนะยังสี่นัดนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไปห้านัดแล้วถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับแต่จากที่มัน โอ พี มากๆอ่ะมันกลายเป็นเสถียรไปแล้วนะครับตอนนี้ ถามว่าโกงกว่าชาวบ้านไหมก็ โกง ก็ยังโกงนะครับ <laughs> แต่ความโหดลดไปเยอะครับผมความโหดลดไปเยอะเรื่องของระยะ damage นั่นแหละแล้วก็ damage นะครับถ้าสรุปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย M เจ็ด เนี่ยยังดีอยู่ไหมครับพี่เบสโอ้โหตอบไปตรงนี้เลยนะครับว่ายังดีนะครับผมยังใช้ได้นะครับแต่ข้อควรระวังก็คืออย่าไปยิงไกลถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันจะหลายนัดแต่ถ้าใครแบบยิงไกลโหดก็ยิงได้นะครับปกติเพราะว่ากระบอกอื่นมันก็ประมาณนี้แหละ ห้าหก นัดหรือ เจ็ด นัดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ M เจ็ด มันอยู่ประมาณ ห้าถึงหก นัดเนี่ยก็อยู่ในระดับ range ที่รับได้นะครับไม่ใช่รับได้ดิเอาใช้คำว่าดีเลยนะครับเพียงแต่ M เจ็ด มันอัตราการลั่นมันไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นเนาะมันก็ไม่ได้ลั่นเร็วมันก็ลั่นอยู่ในระดับกลางๆนะครับบางทีเจอกระบอกที่มันลั่นเร็วแล้วก็ระยะ damage ดีเนี่ยเราก็แพ้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเตือนกันนะครับผมสรุปคือเล่นระยะใกล้กลางนะครับระยะไกลหยุดเล่นก่อนก็ดีนะครับอันนี้ผมแต่งหน้ายาวมาเลยนะถ้าหน้าสั้นนี่ยิงได้ใกล้กว่านี้อีกนะครับผม <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสรุปของตัว M เจ็ด นะครับหากว่าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับไปปรับใช้ในการเล่นของตัวเองนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับ